ยากรณ์อากาศประจำวันที่ 23 สิงหาคม 2567 ร่องมรสุมพาดผ่านตอนบนของภาคเหนือเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนประกอบกับมีแนวพัดสอบของลมตะวันออกเฉียงใต้ลมตะวันตกเฉียงใต้ในระดับบนปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยอ่าวไทยลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักบางพื้นที่โดยมีฝนตกหนักมากบริเวณภาคเหนือตอนบนขอให้ผู้อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากโดยฝนที่ตกสะสมอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าพื้นที่ลุ่มต่ำทะเลอันดามันอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรชาวควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ